ช่วงนี้เนี่ยต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าเกม Extraction เนี่ยมันกำลังติดลมบนซะเหลือเกินนะครับ มีเกม Extraction ที่กำลังจะโถมทยอยเข้ามาเปิดให้เราเล่นอีกเพียบเลยนะ Beautiful Light เนี่ยคือหนึ่งในเกมที่น่าสนใจมากๆนะครับ ถ้าการเล่น Extraction ของคุณเนี่ยมันยังตึงไม่พอกดดันไม่พอระทึกขวัญไม่พอนะครับ เกมนี้เนี่ยมันคือขั้นกว่าของความกดดันเลยก็ว่าได้นะครับ คือ เอฟ พี เอส Extraction Tactical Horror นะครับ นี่คือแท็กคร่าวๆของเกมนี้นะครับ โดยโลกของเกมนี้จะมีสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติที่เรียกว่า Anomalies นะครับ และผู้เล่นเนี่ยยังเล่นเป็นมารได้อีกด้วยนะ วันนี้ผมก็จะเอาข้อมูลเกมและระบบที่น่าสนใจเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะครับ แต่ว่าวงเล็บไว้ก่อนนะเกมนี้มันอยู่ในช่วงพัฒนาตัวเกมอยู่นะครับ ตัวเกมเปิดจริงเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยนะครับผม setting ของเกมนะครับก็อยู่หลังจากที่โลกเนี่ยเกิด Apocalypse นะครับ โดยเขาจะให้ผู้เล่นเนี่ยเข้าไปในโซนที่เรียกว่า Intervention Area นะครับ ซึ่งเต็มไปด้วยอันตรายทั้งสิ่งมีชีวิตประหลาด โลกเนี่ยก็จะถูกปกคลุมไปด้วยเหล่า Anomalies นะครับ โดยวัตถุสำคัญเลยที่เป็นพลังงานในโลกของ Beautiful Light เนี่ยมันจะเรียกว่า Artifact นะครับ เป็นทรัพยากรที่มีมูลค่าอย่างมาก ซึ่งไอ้เจ้า Artifact เนี่ยก็จะมาในรูปแบบไอเทมที่เราสามารถเข้าไป loot หาในเกมได้นะครับ ไอ้ตัว Artifact เนี่ยก็มีค่าพอๆกับ Spice บนดาวอาราคิสเลยนะครับ โดยในหนึ่งตาการเล่นที่เราเข้าไปเนี่ยเราจะต้องเจอ Anomalies นะครับ แล้วก็ผู้เล่นทั้งหมด หก ทีมนะครับ ทีมละ สาม คนนะ แล้วก็จำนวน Anomaly ที่ผู้เล่นจะได้เล่นเนี่ยมีทั้งหมด หก ตัวในหนึ่งตานะครับ ซึ่งจำนวนผู้เล่นทีมละ สาม คนเนี่ยก็ถือว่ากำลังดีนะครับ ยิ่งเกมนี้เนี่ยไม่มี ยู ไอ อะไรเลย เราแทบไม่เห็น ยู ไอ อะไรเลยนะครับใน gameplay นะตอนนี้นะ ยู ไอ ทั้งหมดเนี่ยจะถูกรวมไปอยู่ในจอที่อยู่ตรงแขนด้านซ้ายของผู้เล่นนะครับ จอตัวนี้เนี่ยมันจะเรียกว่า พี ดี เอ นะครับ พี ดี เอ เนี่ยมันก็จะรวมแทบทุกอย่างเลยที่ปกติเนี่ยมันจะเป็น ยู ไอ ตรงหน้าจอของเรานะครับ ทั้งสถานะตัวละครนะครับ เข็มทิศนะ ตัวจับเวลาการถอนตัวออกนะครับ extraction timer เนี่ยก็อยู่ใน พี ดี เอ เหมือนกันนะครับ แผนที่สามารถ zoom in zoom out ได้ คือแนวคิดนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ในการลบ ยู ไอ แทบทั้งหมดบนจอเรานะครับ มันจะให้ความรู้สึกผู้เล่นได้แบบว่าอินเข้าไปในโลกอันมืดมิดตรงนี้นะครับผม ซึ่งเกมนี้ก็แอบใจดีนิดนึงนะ ในตอนเปิด minimap นะครับ เราจะเห็นเพื่อนเราว่าอยู่ตรงไหนจุดไหนบ้าง แต่มันก็มีจุดสังเกตนะครับที่ทำให้รู้ว่าผู้เล่นคนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนเรานะครับ แล้วก็จุดที่มาช่วยลดปัญหาตรงนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเกมนี้เนี่ยสามารถแต่งตัวได้นะครับ เราสามารถเลือกชุดชิ้นส่วนแต่ละอย่างเนี่ยมาแต่งตัวเราให้แบบเป็นสิ่งที่เราชอบโดยไม่ซ้ำกันเลยนะครับ หรือคุณอาจจะนัด dress code กันในปาร์ตี้ก่อนที่จะเริ่มเกมนะว่าเฮ้ยมึงใส่เกงลายพรางดิใส่รองเท้าสีนี้สิกูจะได้ไม่หลอน ซึ่งแน่นอนนะครับเกมที่มีการแต่งตัวแบบนี้เนี่ยก็ต้องมีอุปกรณ์อะไรเท่ๆมากกว่าคนอื่นเนี่ยมาขายอยู่เสมอนะครับถ้าปูมาแบบนี้นะครับเราก็ต้องไปเติมที่ Termcodgame นะครับ Termcodgame บริการเติมเกมในราคาที่ถูกกว่าเติมเองนะครับให้บริการเติมเกมแบบกว้างมากๆเลยนะไม่ว่าจะมือถือหรือ พี ซี เนี่ยมีแทบทั้งหมดเลยถูกปลอดภัยเติมไวจะได้ที่ร้าน Termcodgame นะครับแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด TGHAWKEZ ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องระบบ progression ของเกมนี้เนี่ยจะขึ้นอยู่กับ trader แล้วก็มี skill tree ให้อัพนะครับ การอัพความสัมพันธ์ของ trader เนี่ยก็จะเป็นการทำภารกิจนะ ส่วน skill tree ก็ขึ้นอยู่กับเลเวลนะครับ จะยิงคน anomalies ฟาร์มของ extract ได้สำเร็จเนี่ยก็ล้วนได้ อี เอ็กซ์ พี ทั้งหมดนะครับ ให้เปรียบเทียบง่ายๆเลยนี้ก็แบบ arc raiders เลยนะ Progression แบบนี้เนี่ยก็ทำให้ผู้เล่นรู้สึกได้บางสิ่งกลับมาเสมอ ถึงเราจะพลาดไม่ได้ออกเนี่ย แต่ว่า อี พี ที่ทำได้เนี่ยมันก็ติดตัวกลับมาอะไรแบบนั้นนะ ถ้าเราทำภารกิจสำเร็จเราก็ได้การพัฒนาจาก trader นะครับ เกมจะทำให้เรารู้สึกว่าเวลาเราพลาดขึ้นมานะครับ จะไม่สูญเปล่าทั้งหมดที่เล่นไปนะครับ ก็ยังได้ อี พี ติดตัวมานิดหน่อย แต่จริงๆตายของตกเนี่ยนะครับเซ็งที่สุดแล้วนะสำหรับการเล่น extraction นะครับ ความรู้สึกตอนอยู่ในเกมเนี่ยมันทั้งได้ความ tactical นะครับความเหนือธรรมชาติ หลายๆคนอาจจะบอกว่าเกมนี้เนี่ยมันคือ Stalker ที่มี extraction เลยก็ว่าได้นะครับ สิ่งของบางอย่างภายในเกมนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยเขาทำให้ดูว่าเวลาเรามี interact กับ military laptop เนี่ยเราต้องเป็นคนป้อนคำสั่ง login เองเลยนะครับ คือเราต้องพิมพ์คีย์บอร์ดของเราเอง detail พวกนี้เนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกใกล้ชิดกับโลกของเกมมากขึ้นนะครับบรรยากาศในเกมเนี่ยมันทั้ง horror ให้ความรู้สึกกดดันอึดอัดนะครับ หายใจไม่ทั่วท้องยังบอกไม่ถูก นี่แค่แบบเรายังไม่เจออะไรที่ทำให้เราต้องใจเต้นมากกว่านี้เนี่ย มันก็มืดทึบไปหมดแล้วนะครับ Gameplay loop ของเกมนี้จะเป็นการเลือกภารกิจจัดของและลงไปใน map ทำภารกิจให้เสร็จแล้วก็ออกนะครับ คือเกมนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็น objective based extraction นะ มันจะไม่ใช่เกม extraction แบบ loot based เป็นหลักนะครับ loot based เนี่ยก็เหมือนพวก Delta Force Arena Breakout อะไรพวกนี้ที่เราจะเน้นการ loot ของใน map ซะเป็นส่วนใหญ่ แต่พวกเกม extraction ที่เป็นเน้นทำภารกิจเนี่ยมันก็เหมือนอย่างเกม Hunt Showdown อะไรแบบนั้นนะครับ ก็ทาง dev ก็บอกมานะว่า looting เนี่ยในเกมเนี่ยยังมีนะครับ แต่ว่าจะเป็นเรื่องรองจากการทำภารกิจนะครับผม คือจะไม่มีสิ่งของให้ loot มากมายขนาดนั้นนะครับ ตามที่เขาบอกมานะณตอนนี้ อีกหนึ่งเรื่องเลยที่ผมชอบนะครับ ก็คงเป็นเรื่องแอนิเมชันปืนนะ มันเป็นสิ่งที่เวลาเราเล่นเกม FPS เนี่ยเรามักจะสนใจมาก ๆ เลยนะ ในช่วงหลังๆนี้นะครับ คือแน่นอนนะทุกคนเกมนี้เนี่ยมาจากค่ายใหม่เลยนะ เราไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลย แทบจะเป็นค่ายอินดี้เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วเขาทำโมเดลปืนได้สวยแอนิเมชันปืนก็ดีได้ขนาดนี้เนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับ อาจจะมีการเคลื่อนไหวบางอย่างบ้างที่ยังต้องรอให้มีการขัดเกลาให้ดีกว่านี้นะครับ เรามาพูดถึงเรื่องอุปกรณ์ของเกมนี้กันบ้างดีกว่านะครับ เกมนี้ก็ถือปืนได้ สอง กระบอกเหมือนกันเลยนะครับ มีหมวกเกราะให้ใส่ มีอาวุธ melee มีช่องใส่ night vision gas mask อะไรพวกนี้ก็มีครบเลยนะครับ แล้วก็เรื่อง tier ของอุปกรณ์นะครับ เราจะเห็นว่า Vityaz กระบอกนี้นะครับ เป็นปืนที่อยู่ในขั้น tier สาม ที สาม นั่นเองนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยข้อมูลเรื่อง tier เนี่ยมันยังเท่านี้ยังไม่กว้างมากทุกคน ยังไม่รู้ว่า tier ขั้นสูงสุดเนี่ยมันมีความแตกต่างยังไงนะครับ มีถึงขั้นเท่าไหร่ เรื่องอุปกรณ์แต่งปืนนะครับ แต่ละปืนเนี่ยก็จะมีสล็อตที่ใส่ของแต่งเนี่ยไม่เท่ากันนะ อย่าง Vityaz เนี่ยเรามี สิบ ช่องนะครับนี่เห็นไหมเขาจะกำหนดว่า สิบ ช่อง แต่ถ้าเป็น เอ็ม เค สิบแปด นะครับ เราจะสามารถใส่ได้ถึง สิบสอง ชิ้นนะครับผม ซึ่งพวกปืนนะครับก็มี durability ด้วยนะ มีค่าความคงทนนะครับ สามารถพังได้ stat ก็จะมีตั้งแต่ dispersion นะครับ hip fire dispersion recoil แนวตั้ง แนวนอน recoil recovery bullet speed นะครับ ก็คือกระสุนเดินทางเร็วนะ ตัวนี้ handling คือความคล่องตัวของปืนกระบอกนี้นะครับ reload time ความรีเร็วในการ reload player speed เนี่ยผมยังไม่ชัวร์นะว่า อาจจะเป็นเรื่องน้ำหนักที่ถ้าเราถือปืนนี้เนี่ยมันจะ Player Speed จะเพิ่มขึ้นหรือว่าจะลดลงอะไรแบบนี้นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะเป็นค่าเริ่มต้นนะ ไม่มีข้อดีข้อเสียนะครับ คือยิ่งหาข้อมูลยิ่งศึกษาเกมนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเหมาะมากเลยสำหรับคนที่เบียว tactical และความเหนือธรรมชาติไปด้วยกันนะครับ เกมนี้ก็จะมีแผนเปิดให้เล่นแบบ Playtest ก่อนนะ ในช่วงปี สองพันยี่สิบหก ที่จะถึงนี้แล้วนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็ไป wishlist บน Steam ได้เลยนะ ส่วนใครที่อยากไปตามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็เข้าไปใน Discord ของเกมนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวลิงก์ Discord ของเกมเนี่ยผมลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็เท่าที่ไปส่องมานะครับ dev เนี่ยเข้ามาตอบคำถามอยู่บ่อยครั้งเลยนะครับ แทบจะทุกวันเลยก็ว่าได้นะ ใครมีเรื่องสงสัยอยากถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็จัดไปที่ Discord ได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราปิดท้ายกันด้วย gameplay Beautiful Light แล้วเจอกันคลิปหน้าเกม Beautiful Light นะครับ ติดตามรอไว้ได้เลยทุกคน เพราะว่าเกมนี้เนี่ยผมสนใจอย่างมากเลย